ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าวัด วัดที่แท้ใครแน่ใจให้ไปหา ยามมีสุขอย่าลืมกลับมาหาวัดด้วย ใช่กลับมา ตอนกลุ้มใจใกล้มอดม้วย วัดจะช่วยให้พ้นภัยไม่ทุกข์เอ่ย ชีวิตคนในยามที่มีมั่งมีเงินทองมากมายนั้น ต้องมีบ้างที่ว่าจะต้องหลงลืมตัวไปเสวยสุขจนลืมย้อนกลับมานึกถึงดูสภาวะความเป็นจริงของชีวิต ของเรา ของแต่ละชีวิตที่จะต้องดำเนินไปตาม ธรรมดา ต่อไปข้างหน้า จงระลึกอยู่ในใจเสมอๆว่า ชีวิตนี้ไม่มีอะไรที่แน่นอน ขึ้นได้ก็ลงได้ เป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อชีวิตเรามีความร่ำรวยได้ก็ต้องมีความยากจนได้เช่นเดียวกัน เพราะต้องจะต้อง เราจะต้องหมั่นกลับมาย้อนมองที่จิตใจของตนเอง และนำพาตัวเองย้อนกลับมาเข้าวัดกันบ้าง เพราะวัดนี่แหละจะเป็นสถานที่ที่ ให้จิตใจของเราไม่ว้าวุ่น ให้เย็นลงได้ แต่วัดที่แท้จริงนั้น คือ ให้วัดที่จิตใจของเรา จิตใจของเราจะต้องไม่สับสนวุ่นวาย ก็หาใช่ว่าเราจะต้องไปวัดวาอารามแต่เพียงอย่างเดียว อย่างเดียวนั้นไม่ แต่ที่ถูกที่ควรเราจะต้องกลับมาที่วัดที่จิตใจของเรา ด้วย วัดจิตใจนี่แหละ ว่าจะเหมาะสมและถูกต้องดีงามพอไหม เพราะในยามที่ เรา แค่จิตใจของเราอ่อนล้านั้น หมดที่พึ่งทางใจ เราหันกลับเข้ามาวัด วาอาราม ก็จริงอยู่ แต่ถ้าจิตใจของเรานั้นไม่มาด้วย แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกันล่ะ เราจะหาให้หาที่คลายทุกข์อย่างแท้จริงได้อย่างไรกันใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วจะไปวัดไหนก็ตามมันไม่สำคัญเท่ากับวัดจิตใจของเราหรอกนะ ยามมีเงินอย่าหลงเพลิน จงยั้งคิด เพราะชีวิตไม่ได้มีเพียงแค่นั้น เสวยสุขก็เพียงแค่ไม่กี่วัน พันต้องตายเหลือทิ้งไว้แค่เถ้าดิน ยามสิ้นหวังยังมีวัดเป็นที่พึ่ง แต่จิตใจไม่นึกถึงยึดทรัพย์สิน ไม่เคยตรองมองผิดด้านมันกัดกิน ดีแต่เอาความเคยชินบ่อนทำลาย ลืมจุดหมายที่ตั้งมา แต่การก่อน ปัญญาอ่อนมอง มาขอร้องเอาเมื่อสาย พวกเห็นเงินเป็นพระเจ้าถึงคราวตาย ก็ขนเอาไปไม่ได้แม้สักแดงเดียว ต้องตายไปแบบโดดเดี่ยวเที่ยวเปลี่ยนภพ ไร้จุดจบหมดโอกาสขาดความเด็ดเดี่ยว มีอบายเป็นที่หวังเพียงอย่างเดียว ได้ท่องเที่ยวเปลี่ยนชาติภพหมกโลกัน หากยังไม่คิดเข้าวัดจัดสรรบ้าง หรือไม่คิดจะปล่อยวางก็ห่างชั้น ในจิตใจคงวุ่นวายไม่ต่างกัน หากยังทำกันอย่างนี้ หาดีไม่เจอ อย่าเผลอใจไปยึดติดสิ่งเหล่านั้น หันหันเข้าวัดปฏิบัติธรรมไม่พลั้งเผลอ เพื่อวัดใจไม่สับสนจนเพ้อเจ้อ หากยังเซ่อมองไม่เห็นความเป็นจริง สรรพสิ่งล้วนไม่มีที่เที่ยงแท้ มีเปลี่ยนแปลงทุกเวลากว่าจะสิ้น หากแน่ใจเข้าวัดได้อย่างแท้จริง ชีวิตฟินเพราะมีหลักดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร